สวัสดีจ้าพี่น้อง พบกับย่าดาวจากช่องย่าดาวสะใภ้นอร์เวย์ วันนี้ก็ชวนมาหาเก็บเห็ดจ้ะ มาก็เดินมาออกลงจากรถก็เดินตามทางมาก็เจอแล้วจ้ะพี่น้องนี่นี่จ้ะ นี่คุณปู่เก็บเลยทีนี้ดูคุณปู่คุณปู่เวทบาเก็บเลยบุกเก มาได้พลุกเกเลย สวยเนาะจ้ะเนาะอุ้ยงามคัก ชาเลฟินฟอเซฟอฟกวิซาฟกอกโซคลิปชาเลย พี่น้อง เด้อจากกลุ่มแรกของย่าดาว สะใภ้นอร์เวย์จ้าวันนี้ให้คุณปู่ตัดงามๆให้ดู อืม จ้ะ มีกี่ช้าเลยบุฟดูช้าเลย โอ้ยเออตลัก ว่าได้หูดะ <laughs> เน่าเลยพี่น้องเอ้ย นี่นะจ้าระวังอย่างงี้เด็กถึงว่า ต้องดูก่อนนะจ้า นี่แหละถึงว่าอยากให้ดูให้นั่นที่ ต้องตัดเอาตักตัวหลอกไปกับเพาะอย่างงี้แหละจ้ะพี่น้อง เก็บไปละลายกระทิ้งหลายหลายเฮ็ดตัวนี้น่ะ จ้ะ
Tror jeg også.
กันชาละเอียน
Kutte.
อือฮะพอเซฟเฟิร์ด โอ้ยเน่าหมดเลยพี่น้องเอ้ย บ่ได้ทางหูดาเด้อเนาะ <laughs> ทาเฮส อือฮึ บ่ละอือฮึ ทาเดน เฟิร์เอ บ่ได้
Du kan si det sikkert.
อือฮึ น่ะเน่าหลายพี่น้องเอ้ยบ่ได้ชาเลยพันพักเฟิร์ดเลย อืมไหนคะซื้อ ได้แต่แค่หัวพี่น้องเอ้ยสามลูก ตะกร้าก็ตั้งเอาไว้ อืม นี่จ้ะ ตั้งตะกร้าเอาไว้ก็ไม่พากันนั่น อืมตั้งตะกร้าไอ้เดี๋ยวจิ๊บพากันเตรียมตัวไง จ้ะ คัน เปลือว่า เอ้ย
Åssen?
เออมาละหูเด้อ แต่ตัวหัวพี่น้องเอ้ยเหมือนเดิมจ้ะ อืม ไปต่อกันเนาะไปคัดสิอัดเลยไปเด้อว่า ให้ดูอีกจ้ะพันขาวพี่น้อง ก็กินได้จ้ะ นี่คือพันขาวเด้อจ้ะ เออเต้นศพอยู่มันวิทฟาลเก สกัดมีจะมีวินดูบูเกลุเอ ฮาเน็ต ไปทำเอ
Nei, jeg har jo allerede ikke.
คันดูชาเลยนะจะดูไอ้ตลักออกเซ
Nei, den er faktisk ok.
เออสัตว์อีบินไอ้สัตว์อีคุณเป็น อือฮะนี่พี่น้องมาเจออีกดอกนึงจ้ะดอกเถามัน นี่คือดอกเถาค่ะเด้อจ้ะเห็ดผึ่งขาลาย นี่ ผึ่งขาลายดอกเถาเนาะจ้ะเนาะ นี่คือคุณปู่เดินอยู่นี่กับดอกเถาค่ะจ้ะ ไม่เอาก็เหมือนเก่ามันเถาโพด อือฮึเห็ดผึ่งขาลายจ้ะ
Den er Det er ikke ta, det er ikke noe.
เดี๋ยวสเตนซุป มันมียามิกกันจะเดินเดี๋ยวเอียน
Skal vi se.
เอ้ยเดือลักเอียน
Jeg tror
นี่จ้ะพี่น้อง
det er så myk. Vent litt.
คุณปู่พาดูจ้ะ ไปชาเลยเฟิร์ส มันพัก โอ้ดีดียากูอือฮะดูอีเกบุเกเอพุชเอฮันสเก
Nei, jeg bruker ikke hansker.
วินูฮะโอเคยาเบบี้ออกโซ่อ๋อมีลูกอีกจ้ะพี่น้องอันนี้ให้คุณปู่ตัดจ้ะวินบุกเกมินคณีสเตอร์เลยไหมเลยอันดิน
Nei, det er jo ikke det.
ได้สองดอกพุทธิสักติเอมิกโฟชิกติเอ้ยแมงมากๆพี่น้องเอ้ยแมงหลายหลายจ้ะไปต่อกันจ้ะเก็บเห็ดเอผึ่งขาลายปีแรกของปีหกสี่ด้วยจ้ะพี่น้องเด้อเป็นดอกเถาก็จากคุณปู่วิ่งใส่เอาไม่ได้เถาคักมันคือดอกเถาอีกดอกหนึ่งแล้วนี่จ้ะนี่จ้ะดอกนี้ก็ดอกเถาบานเบอร์เลอร์คือกระดงฟัดเขาเนี่ยจ้ะดอกใหญ่เขาเดี๋ยวเก็บให้ดูนะจ้ะเนาะอุ้ยติดเลอะมือนี่จ้ะอู้ยุงก็หลายแต่พี่น้องนี่จ้ะคือดอกเถาดอกบานเขาคือนี่คือเห็ดผึ่งขาลายเด้อจ้ะพี่น้องนี่ดอกนึงพี่น้องก็ดูดอกนี้ย่าดาวจะเก็บดูจ้ะก็ดูจะได้ไหมนี่จ้ะดอกแรกของปีย่าดาวที่ได้เก็บจ้ะคุณปู่ที่เห็นมาเนี่ยคุณปู่เก็บนะจ้ะเนาะนี่วันนี้ย่าดาวที่เราแบบนี้ให้ดูพี่น้องดูเลยได้จ้ะเห็นชัดไหมจ้ะพี่น้องโอ้ยแมงนั่งนานๆไม่ได้เด้อพี่น้องเด้อเอาไปเลยเนาะจ้ะเห็ดจ้ะได้ดอกเดียวนี่ผมไปจะได้ดอกนึงจะเอาใส่ตะกร้าใส่ตะกร้าหน่อยหอยซอกย่าดาวลงไปจ้ะได้เป็นพวงขวัญตะขวัญตะกร้าหนึ่งดอกแหละดอกแรกแรกแหกหมานของย่าดาวจ้ะมีลูกไหมดูดูก็จะไม่มีดอกนะจ๊ะเนาะจ้ะดอกเถาเขาจะไม่ได้ดูหรอกไม่มีลูกดอกท่าเฮ็ดน้ำหมากฟังขึ้นตะเปาะตะแปะจ้ะจ้ะตะเปาะตะแปะเลยเฮ็ดน้ำหมากน้ำหมากแต่ไม่ถึงขาลายไม่เห็นไม่มากปู่นั่งเก็บนู่นจ้ะดอกนี้ย่าดาก็จะเก็บนะจ๊ะเนาะดอกนึงจ้ะคุณปู่เก็บอยู่นู่นย่าดานั่งเก็บอยู่นี่จ้ะดอกผึ่งขาลายตัดไปเลยเนาะจ้ะเนาะผ่าไปเลยมันจะได้รู้เอาตามคำพี่น้องแนะนำเด้อจ้ะมันห่างๆเฮ็ดขึ้นใหม่เนาะจ้ะน้องก็เป็นอย่างนี้แหละผ่าดูข้างในกันแต่ผ่าแล้วก็ไม่เหลืออะไรไม่ได้ผ่าดีกว่าไปผ่าบ้านเถอะละเน่าก็เน่าแต่ก็ย่านเน่าอยู่จ้ะถ้าผ่าบ่อยๆไปแล้วมันก็ดำยาดำไม่เอาเฮ็ดดำจ้ะใส่ตะกร้าน้อยหอยศอกไปพี่น้องจ้ะดอกที่สองของเราวันนี้ตัวคนปลูกก็ได้หลายดอกดอกนี่อีกดอกหนึ่งพี่น้องปู่ตัดนี่คู่กันนี่ก็เฮ็ดน้ำปากจ้ะนี่คุณปู่เอาดอกนี่เวลาคุณปู่มาข้างก็มีคนตัดให้พี่น้องเดี๋ยวกูไปไกลแล้วก็อย่าตัดเองก็ต้องถ่ายยากหน่อยนึงเด้อจ้ะไปต่อจ้ะพี่น้อง
Kanskje ok.
อือฮึ Ja. Ikke ikke særlig han pak nej. Ikke særlig.
Ta.
อือ พูดช้าๆ ikke hard. อืม <laughs> ภาษาดอกไม้คุยกัน อันนี้คือเห็ดน้ำหมากเด้อจ้ะแดกล่าเลยนี่ ท่านี่คนก็นี่เขาไม่กินทุกจ้ะเห็ดน้ำหมากน้อยๆที่กิน กินแค่บางชิ้นที่ขาแข็งๆนู้นดำเนินไปตะฟ้า สู้ เราไม่กินดอกเถาละจ้ะดอกบานโอ้ฮาเบบี้อกโซได้นะโอ้เทสติ๊ก ว้าวว้าวว้าวสามดอกเลยพี่น้องเป็นยทาวิดีโอลิทวินดาลิท เอาเก็บได้ คนคอยเก็บก็ได้ <laughs> จ้องแต่ยังคอยนั่นเนี่ยพี่น้อง
Fine, kanskje.
อือหือ Ikke ikke særlig inneนะ Bare rense จ้ะพี่น้อง อือหือโอ้ยมีดูบุเกะนั่นไหม เออลูเอฟห้าห้า นั่นเนี่ย จ้ะพี่น้อง
Ta, ta, ta.
นู้นเอ็นทิน เห็นอีกดอกนึงทุกคนจ้ะ
Ikke den store.
ฮะ
Ta den store.
Ja, nei, nei. Bukke den bedre vi. Tenker du her?
Ja. Ja, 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 men vent litt til det er ferdig.
Mm.
Ok.
Ikke ta stor. <laughs> ลูกหลายโพดพี่น้อง อยู่ไม่รอดจ้ะ แสกนี่คุมหัวกันเด้อ เอาไม่อยู่แล้ว ไม่ได้จ้ะ กัดเต็มเลย นี่พี่น้อง คุมหัวไว้จ้ะ มันก็ช่วยได้ระดับหนึ่ง ไปต่อที่นี่ แต่ตะการน้อยหอยสอกก็ไปต่อเนาะจ้ะดอกนี้ก็สวยพี่น้อง เราคุณปู่มาเก็บโอ้สวยจ้ะ อย่าดาวเก็บเองเด้อพี่น้องเด้อ รอคุณปู่ที่จะมาถึงง่ายจ้ะ อย่าตัดขาให้ดูเลยเนาะ อันนี้ตัดอย่างนี้เลยเด้อจ้ะพี่น้องนี่ จ้ะ ตัดเอาอย่างนี้เลย นี่ต้องจริงถ้ามันมี มากๆก็ไม่เอาดอกจ้ะอย่างนี้ หัวส้มจ้ะ นี่มันไม่ค่อยมี พี่น้อง ตอนนี้ปู่ก็อยากกระแปลงร่างแล้วจ้ะเป็นทหารป่าแล้ว <laughs> เป็นทหารป่าทหารพรานแล้วจ้ะนี่คือกันยุงพี่น้องมากันยุงจ้ะไปไปต่อกัน <laughs> ไปจ้ะ
Mm. Ja, det.
<laughs> ยาดา ยาดาวเหรอ พี่น้อง
Artig type. <clears throat>
อือฮะ
Ta, ikke skjære.
ไหนอีกชาเลย บนแปลงร่างกันเนี่ยจ้ะปูยื่นเฝ้าไม่เห็น เฮ็ดกำลังขึ้นใหม่เด้อจ้ะพี่น้องนอร์เวย์ทางเหนือจ้ะบ้านย่าดาวอยู่เอเมืองทรุมเซอร์นอร์เวย์ทางเหนือ เฮ็ดจะขึ้นชาแล้วก็ได้เก็บนิดหน่อยเวลาสั้นๆกว่าทุก เออ พื้นที่จ้ะไปต่อกันเนาะจ้ะเนาะไปพลุกสัตว์ สัตว์ห้างเฟิด อือพลุกอัดเฟิด อือเน่าแท้ๆพี่น้องเอ้ย ตรุเออตะลักอัด เซอือ
Plukke hvis det er ødelagt.
อือ Tror jegอือbare sånn อือ
Tror. Lille først. Skal vi se.
ดูคุณปู่ปาดจ้ะ คิดว่าเน่า โอ้ยุง เฮ้ย จ้ะ ยานั่นไหน ยาคัดสิมาได้หูดะ อัดประทางหูดะคัดคลิปเลยคลิปอุด โอ้ยอีกเนสกังอีกคลิปซอนพอดีสวัสดิ์ อือ เออลัก ไม่ได้คลิปหูดะ คลิปเลยปุ๊ก ดอกงามๆเลยจ้ะ อย่าถึงไม่ถึง <laughs> นั่งไก่พูด อึ๊บ จะพี่น้อง <laughs> นั่งไก่ นั่งไม่ได้นั่งย่องย่อจ้ะ ฟินไหม อือ เอ้ย
Kanskje, kanskje, kanskje.
อืม Ikke skjære inne. Ta med den fordi ikke mye sopp. Rett for godt for rense. Ikke skjære inne. Mm. Takk, takk. นี่จะได้ทำนี่จ้ะพี่น้องเอ้ย นี่จะไปหาต่อจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง ดอกเถาสองดอกจ้ะ นี่ ดอกบานแล้วสองดอก ขาลายนะจ๊ะ เฮ็ดตอนนี้เราก็ได้จ้ะเฮ เอาของคุณปู่มาใส่ไว้แล้วจ้ะนี่ สวยๆอย่างนี้จ้ะพี่น้องไปต่อกันจ้ะพี่น้องไป
Ja, da, da.
อือฮึ เป็นนี่
Noen legger det.
อือฮะพี่น้อง ดอกใหญ่เนาะจ้ะเนาะ ดอกใหญ่คักไหมจ้ะ มา คลุกกันเลยนี่เบตฟ้า นี่ two stick
Er de der, ja?
<laughs> open og se og folk kan se også open i glass. อือฮึ พี่น้อง Tatt det fort ta det etterpå เก็บเบกระทูก่อนอือ อือฮึ Ja fin ja ja เอาเลย
Ta ikke skjære.
<laughs> อืม Ikke skjære bare klippe rense.
Rense ikke og putte i boks, i
ไหน ไหน
kurven. Ok?
อืมนกคือ ทหารป่าพี่น้อง ดูทหารป่านั่นจ้ะ คุณปู่ตัดเห็ดยุงดูยุงพี่น้องให้ดูยุงด้วยจ้ะ เต็ม มีแต่ยุงจ้ะ ยุงจีหามสองปู่ย่าแล้วหาเห็ดสองเถ่าเด้อพี่น้องมาจะหาเห็ดละกัน อีกดอกหนึ่งคุณปู่กำลังมา ทหารพรานกำลังมา <laughs> ทหารพรานมาแล้ว เอสกูเกนมินิทา <laughs> เช่นน่ะเด้อเวที พอดีวีบรุกเอเนี่ยนะ
Tror ødelagt.
เออแล้วก็ไม่ได้หูดอ่ะ ถ้าไม่ได้หูดอ่ะ
Ikke sant.
อือฮะ ใช่หูดอ่ะไหม
Jeg ser ødelagt.
คัสอืม พี่น้องมันเน่างี้เดี๋ยวจ้ะ ไปต่อจ้ะอู้นอันทินทรูใหญ่ นี่อีกสองดอกจ้ะแต่ไม่เอา นี่จ้ะ คุณปู่นั่งแหละ อือฮะ อ่ามาได้พลุกกันเลย จ้ะคุณปู่เก็บอือฮะ โอ้ยุงก็ชอยุง ดูคุณปู่ตัดขาจ้ะ เพชรไม่มาก
Ciao, hele greia.
ยะ อือฮึ
Ok.
อือฮึ เอปาดไปงี้กระดำได้พี่น้อง กูตำจริงยาที่ตัดเหมือตุบไปเลยแล้วก็ ไปบอกเอาก็บ้านจ้ะเพราะว่าตัดไปงี้มันก็จะดำไปก่อนไอ้ไหนไหนไหนนี่ก็เลย
Jo, det
ไหน
det var.
เออลักท้าไปได้หูดอ่ะ จ้ะ ท้าไปได้หูดอ่ะนก อือฮึ
Ja, ødelagt.
ท้าไปได้หูดอ่ะ หัวนี่ก็ไม่แน่อาจจะเน่าคือกันจ้ะพี่น้อง ไปต่อจ้ะ วิตวิน มันเทาเราจะเราไม่เอาแบบนี้ เราจะกินแต่ดอกอ่อนๆจ้ะ นี่เทาโอ้ฮาเบบี้อกโซบิตปา ฮาเบบี้อิน ดา เออตะลักอกโซ เบบี้ก็โอตะลัก หัวค่ะ
Jeg ser med en gang.
อันนี้ก็ อีกตัวหนึ่งจ้ะเฮ็ดอีกตัวหนึ่งเด้อพี่น้องนี่เด้อนี่เฮ็ดเอ นาแลนางมาบ้านเองจ้ะ อันนี้ก็เรียกซูนแคลม นี่ไงกินอร่อยเด้อตัวนี้ นี่พันขาวด้วยจ้ะนี่ดอกเถาคัดอีกชนิดนึงจ้ะ ดอกยาก็ไม่เอา นี่จ้ะดอกบัดไปเลยคุณปู่สวนไปแล้วเห็นหมูดอก <laughs> ยาให้ดูดอกนี่ นี่จ้ะ นี่ก็เถาแล้ว อันนี้ก็ นี่อีกจ้ะ นี่คือคือป่าเฮ็ดน้ำหมากเด้อพี่น้องเด้อ หมากขาผุจ้ะ อีกไปนู่นนู่นกันไผ่ เฮ็ดน้ำหมากขาผุ ยาดาวไม่เก็บจ้ะไปต่อโอ้ยแดดส่องพี่น้องเอ้ย โอ้ยเดินมาตั้งไกลเด้อพี่น้องเด้อ ไปได้หูด่าทูใหญ่ เออรักแล้ว
Ja, jeg tror også bare.
เออไปได้หูด่า พี่น้องแดดส่อง เดินมาตั้งกวางตั้งไกลแต่มาดอกนึงก็พอหายเหนื่อยจ้ะพี่น้อง แดดกระส่องด้วยจ้ะ ปีนี้เห็ดผึ้งขาลาย เต็มที่แต่พี่น้องเอ้ยไม่มีเลย ไปต่อตรงนี้นิดนึง เดินมาเหมือนมาก็เจอแต่เห็ดน้ำหมากอะจ้ะ ย่าดาวก็คุณปู่ก็ไม่เอาคือเก่า จะเห็ดน้ำหมาก น้ำหมาก มีแต่เห็ดน้ำหนากำลังขึ้น จ้ะเก็บให้ดูจักดอกก่อนนะจ๊ะน้อง ขาปุ๊บๆแบบนี้จ้ะ เราก็เลยไม่กินกัน คนก็นี่ก็ไม่ค่อยกินกันจ้ะนี่จ้ะเห็ดผึ่งขาลายอยู่ก็เห็ดผึ่งก็เห็ดน้ำหมาก อันนี้ อันนี้น้ำหมากจ้ะ อันนี้ผึ่งขาลายแมงวันตอมเต็มนี่อาจจะเน่าอีกแต่ทรูเออร์เดลักอกโซ
Nei, kanskje ikke.
ดูนั่น
Tror du ikke det?
<laughs> เสียดู
Ja, det.
อือฮะวิสาเฟิด นะเออร์เดลักนี่พี่น้องเน่าจ้ะ แมงวันฉี่ใส่เลยจ้ะเป็นแบบนี้นะ มาทาเด่น <laughs> อีกคลิปไปมักนี่จ้ะ อือฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้จ้ะมีแต่หนอน แต่แมงวันฉี่ใส่ก็กินไม่ได้ดอกนึงจ้ะแต่ว่าคือจีเน่าดูสีแบบนี้สีแบบนี้ดูออกคือจีเน่าแหละพี่น้อง นี่จ้ะเน่าแท้ๆนี่ ดูไงก็เน่า นี่จะไปคุณปู่ตัดขา
Hva gjør det?
Bare klippe. Jeg tror bare ødelagt. Tror jeg ødelagt.
Ja, ikke sikker.
Jo, jeg tror.
Ja, klart det.
Mhm. Den er også hodet. Kan
Kaste.
Skjæreเลย Skjæreเลย
Jeg skjærer Leo.
Igjen, hanพักน่ะหันพัก
Og sånn.
อือฮึ ค่ะค่ะ
Ta.
อือฮึ เดี๋ยวแตะหัวได้แตะหัวพี่น้อง Tror ødelagt på seg.
Skal vi se. Kanskje, kanskje ikke. Ja, det er blå nede. Tror det er blå. Nei, kanskje ikke. Ta vare på.
อือฮึ
Ta hele. Ok.
อือฮึ
På.
อือฮึ ไปต่อกันจ้ะ ต่อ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  นี่ก็เห็ดนาเลนะงัวอีกชนิดหนึ่งจ้ะพี่น้องอันนี้กินได้จ้ะ บางคนก็เอากินอยู่ยาดาก็เคยกินแต่ว่าวันนี้ไม่เอาจ้ะ นี่อีก ปูดิ่งใส่ดอกบานจ่อย อือฮะ เซอินนะอกโซ en stick ฮะโอ้ฮะเบบี้อกโซ อือฮะมีลูกพร้อมจ้ะ
Ta hele. Det kan se fin ut.
มีกและมีกหูดะ
Har.
อือฮึมาทา มันเพลยาวิกิทา ปกติไม่เอาดอกตาหูดอกคนบานอย่างกันนี่ ขึ้นข้างทาง
Kanskje. Jeg tror det er fin.
อือฮะ
Faktisk.
เดี๋ยวนี้ไปได้เพลว่า มันจะทรูสเตอร์เลยแล้ว
Kanskje ok. Ta hele.
อิน เว้ยพจุนคอมเอ้ยสแกมแต่ไม่
Jeg jogger.
อือฮะ En stykk inne også. มีคนวิ่งมาตกใจจ้ะ ไอ้ยา
Ikke redd for mygga.
Jeg springer ifra.
Ja, det gjør du. Vi må stå i ro, så da kommer det med en gang.
อือฮะ
Springer for noe. Hva det er slags noe der? Det der.
นี่อีกดอกหนึ่งจ้ะเถาแล้ว ไม่เอา นี่จ้ะ เถาแล้วไม่เอาดอก อืมเถาเถา นี่จ้ะพี่น้องสองดอกเลยอุ้ยงามงามงามทูทูสติ๊กนะไม่ตะบะแอน นี่งามงามเลยจ้ะทูอุ้ยงามคัก อือฮะ อือฮะดูแอนใหญ่แอน พี่น้องพี่น้อง คนบอกก็คนปลูกคนละคนละดอก
Fin.
อือฮะ
Vi tar hele.
โอ้ย งามงามปิดไว้จ้ะ ขันจะหามีละ งามกิน ต้องก็ไม่เน่าเน่าไหมเออตะลักไหม
Og den tror jeg er fin.
ใช่
Nei, nei.
อือฮะ
Ta hele.
โอ้ยมีวิทย์ทำไมหาแล้วมันมี โอ้ยอีกก็บุตรเนาะ
Gå bort.
อีกก็บุตร
Og sånn, ja. Du skal filme mer.
อ่า พี่น้อง เก็บได้เฮ็ดยังเอาแอบนี้กันเนาะอุตส่าห์ได้ให้ ถ่ายคลิปให้พี่น้องดูยังเอานี้กันนี่ปุ่นปูนี่ไม่ให้นาให้เอาเลย <laughs> สวยฮะฟิน หืม โอ้ยอีกฟินเด่นนะไปได้หูเด้อ ไม่เคยสวยเจอแต่หัวพอแหละ มาทาไปได้หูเด้อ อือฮะ อือฮะ
Tar resten også. Kanskje ikke. Kanskje ikke.
อุทินใดอุทินใด
Nei, nei, nei.
ไหนไหน <laughs> ตอนนี้พวกเราก็เริ่ม หาเฮ็ดไว้นาครับหารถเลยจ้ะรถจอดอยู่นู้นหน้าถนน เพราะรถเอาขามาไม่ได้ อันนี้คือสนามป่าสนามรถแข่ง ตอนนี้ป่าไอ้ทางทางเขาเนี่ยเขาปิดกันหมดเลยเพราะว่าเขาจะแข่งรถวันเสาร์อาทิตย์นี้ละมั้ง ก็เลยปิดหมดเลยจ้ะ พวกยาก็เลยต้องมาจอดรถ หน้าปากซอยแล้วก็เดินเข้ามากันเอา โอเคเนาะจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้เด้อขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปเก็บเห็ดผึ้งขาลายนอร์เวย์ทางเหนือจ้าคลิปแรกของปีเปตาฟ้าซีฮัดา
Det.
จ้ะโอเคจ้าสวัสดีจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า กดสั่นกระดิ่งกด subscribe ไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของย่าดาได้เนาะจ้าเนาะโอเคจ้าบ๊ายบาย